สวัสดีครับบ้านหวย Channel ครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง ระบบ 110 หน่วย110 หน่วยคู่คี่นะครับ บางงวดที่แล้วไม่ได้ให้ดู ครับ ก็จะมี 2 ชุดนะ2 ชุดนะชุด 1 ชุด 2 นะครับ ถ้ามันเหมือนกันอย่างนี้ก็แปลว่าใน110หน่วยจะต้องมีเลขคี่แต่เราไม่รู้ว่าอยู่หลักไหนนะ แต่ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าหลักแถวหน้าเนี่ยชุดหนึ่งนะชุดหนึ่งจะเดินดีที่หลักร้อยนะฮะ ชุดหนึ่งจะเดินดีที่หลักร้อยนะครับ ครับ แล้วก็ให้ดูในปี 63 นะทั้งงวด 21 นะครับ ถึงงวด 141 ในปีนี้มีอยู่ 21 งวดนะฮะเพราะว่าหยุดไป 3 งวดนะครับ110 หน่วยระบบคู่คี่นะครับ อันนี้ไม่ต้องดูนะนี่ไม่ต้องดู เดี๋ยวมันจะเหลืองอันเดียวนะฮะ <coughs> ก็มีผิดอยู่ครั้งหรือ2ครั้งนะฮะในงวด ทั้งหมด140 งวดนะฮะมันจะผิด คือไม่ถูกเลยทั้ง2สูตรนะฮะ จะผิดอยู่ครั้งเดียวนะฮะ ในงวดที่137นี่นะฮะในปี63นี่ฮะ อย่างงวด160งวด138นี่เราได้เลข138นี่เราได้เลขคู่ทั้ง2สูตรก็หมายความว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะต้องมีเลขคู่นะฮะ แล้วก็ชุดแรกนี่นะครับ ชุดแรกนี่จะเดินดีที่หลักร้อยนะ ก็ งวดที่แล้วนะฮะงวด ที่ผ่านมางวด30 ธันวาคมนะเราได้หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคี่แต่มันผิดนะฮะ <coughs> ขอโทษ มันออกเลขคู่นะครับมันออกเลขคู่นะครับ6นะฮะก็ผิด หลักร้อยผิด ตอนนี้ถ้าหลักร้อยผิดไป2หนเนี่ยหนที่3มันไม่ ตามสถิติแล้วไม่เคยผิดนะแต่อันนี้ยังไม่ผิดซ้ำนะ ตอนนี้มาดู ในปี 2564 นะงวดแรกก็คืองวด142ใช่ไหม ผมจะเลื่อนอันนี้ให้ดูนะ งวด142นะครับ <coughs> ชุดหนึ่งนะฮะชุดหนึ่งเราได้เลขคี่ชุดสองเราได้เลขคี่นั่นแปลว่าใน3หลักใน110หน่วยจะต้องมีเลขคี่นะครับ ตอนนี้หลักร้อยนะฮะ <coughs> ขอแก้ไขในคลิปที่1นะครับ <coughs> โทษ คลิปที่1เลขปักหลักนะผมเผลอพูดไปว่า หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่ที่จริงไม่ใช่นะหลักร้อยเราได้เลขคี่นะครับ ขอแก้ตัวด้วยนะขอแก้ด้วย ในคลิปที่1ถ้าใครดูไปแล้วนะตอนนี้มีน้องคนหนึ่งก็ไปดูนะเขาสงสัยก็ถามมา ก็ต้องขอบใจเขามากนะครับเพราะว่าผมคงพูดผิดไปนะครับ คือหลักร้อยเนี่ยมันน่าจะเป็นเลขคี่นะครับ ขอแก้ในคลิปที่1นะครับในเลขปักหลักที่บอกว่าหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่ มันน่าจะเป็นเลขคี่มากกว่านะครับ อันนี้เลขคู่นี่น่าจะเป็นที่10หน่วยนะ10หน่วยพวกนี้จะเป็นเลขคู่นะครับ ผมทำให้375ตัวให้แล้วนะระวางหลักร้อยเลขคี่วาง10หน่วยเลขคู่นะครับ ตอนนี้หลักร้อยเลขคี่เนี่ยผมเน้นไปที่3นะฮะ ถ้าหากว่ามานะฮะ ถ้ามันมานะครับให้เน้นไปที่เลข3นะครับ ตัวรองลงมาก็คือเลข9นะครับ ตัวรองอีกตัวก็คือเลข1นะครับ เลข1ก็อ่อนหน่อยนะเลข1อ่อนหน่อยก็คือเน้นไปที่3กับ9นะ เน้นไปที่3กับ9ถ้ามานะฮะ ก็ฟันธงตรงเลข3นะครับ ก็ <laughs> 1ตัวใน10ตัวนะครับ1ใน10ผมก็ มันไปดูชุดอื่นด้วยนะฮะก็เห็นว่า3ค่อนข้างเด่นนะครับในหลักร้อยนะครับ ขอแก้ไขในคลิปที่1นะครับที่พูดว่านะครับ หลักร้อยน่าจะเป็นเลขคู่นั้น ที่จริงผมพูดผิดนะครับขอโทษด้วยนะพูดผิดนะครับ คือเลขคู่นั้นน่าจะเป็นที่10หน่วยนะครับส่วนหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคี่มากกว่านะครับ น่าจะเป็นเลขคี่มากกว่านะครับ ก็ขอแก้ตัวต้องขออภัยนะครับท่านสมาชิกนะครับ ใครดูแล้วก็เน้นตรงนี้นะ คือผมจะพยายามเข้าไปลบแต่ไม่รู้จะลบยังไงฮะ YouTube เนี่ย ในคลิปที่1เนี่ยผม พยายามจะลบทิ้งนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เลย <coughs> มาพูดใหม่นะฮะ <coughs> ขอแก้ไขนะครับหลักร้อยน่าจะเป็นเลขคี่นะครับย้ำนะครับ สวัสดีครับ